ครับสวัสดีครับนักเรียนเจอกันอีกรอบนะครับ เป็นไงบ้างแบบฝึกหัด นะครับ แบบฝึกหัดนะครับเรื่องของเคอร์ชอฟ นะครับ พอทำกันได้ไหม นะครับ เอาละโอเคเดี๋ยวครูจะเป็น guideline นะฮะเป็น guideline ให้พวกเรานะครับ พวกเราดูแล้วกันนะครับว่าทำกันอย่างไรได้บ้างนะครับ เกิดปัญหาอะไรขึ้น อ๋อ ขออภัยนิดนึงนะครับ อ่ะ โอเคครูจะเริ่มเลยนะครูจะลดหน้าจอครูลงนิดนึง นะครับเดี๋ยวครูจะเปิดตัว นี้ขึ้นมา เปิดบอร์ดมาแล้วนะครับจากแบบฝึกหัดนะครับข้อแรกนะครับเขาบอกว่าจงอธิบายกฎของ แรงดันไฟฟ้าของเคอร์ชอฟในวงจรอนุกรมไฟฟ้ามาพอเข้าใจตรงนี้พวกเราไปตอบไปเขียนบรรยายเองนะครับครูได้สอนไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเราไปเปิดในหนังสือดูก็ได้นะครับแล้วก็สรุปมานะครับส่วนข้อที่2นะครับข้อที่2ก็คือจากรูปที่ปรากฏอยู่ใน หน้าจอตรงนี้นะครับซึ่ง เขาไว้หาอะไรบ้างครับกอไก่แรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมตัวต้านทานทุกตัวโดยใช้กฎของโอห์ม และกฎ แรงดันไฟฟ้าของเคอร์ชอฟนะครับข้อขอไข่แรงดันไฟฟ้ารวมก็คือหาค่า E นะครับ อ้าวทีนี้เรามาดูก่อนข้อกอไก่ก่อนนะครับข้อกอไก่ กอไก่ เขาบอกว่าหาอะไรครับแรงดันไฟฟ้าตกคร่อมแต่ละตัว เพราะฉะนั้นคำว่าแรงดันไฟฟ้าตกคร่อมแต่ละตัวคืออะไรนะครับก็คือตรงนี้ นะครับก็คือ V1 นี่คือแรงดันไฟฟ้าตกคร่อมตัวแรกนะครับต่อไปก็เป็น V2 นะครับก็คือเป็นแรงดันไฟฟ้าตกคร่อมตัวที่2แล้วก็อะไรครับแล้วก็ V3 แบบนี้นะครับเขาให้เราหาว่าแรงดันตรงนี้3ตัวนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับโดยที่เรามาวิเคราะห์โจทย์ก่อนโจทย์ในข้อนี้นะครับเขาให้มาว่ากระแสที่ไหลออกจากแหล่งจ่ายนะครับ นี่ก็คือตัวนี้นะครับ ไหลมานี่ แล้วก็ไหลไปผ่านตัวต้านทานตัวที่1นะครับ เห็นไหม แล้วก็ไหลไปผ่านตัวต้านทานตัวที่2แล้วก็ไหลไปผ่านตัวต้านทานตัวที่3แล้วก็ไหลมาเป็นเส้นนี้เส้นเดียวกันแล้วก็มาไหลผ่านตัวที่4แล้วก็ไหลย้อนกลับมาตัวนี้ จะเห็นว่ากระแสเป็นยังไงครับอันนี้เป็นวงจรอะไรเอ่ยวงจรที่มองอยู่ตรงนี้เป็นวงจรอนุกรมนะครับเป็นวงจรอนุกรมเพราะฉะนั้นแล้วตามคุณสมบัติของวงจรอนุกรมนะครับกระแสไฟฟ้านะครับ ที่ไหลผ่านโหลดในแต่ละตัวจะมีค่าเท่ากันทั้งหมดนะครับซึ่งในที่นี้ เขาก็ให้กำหนดมาให้ว่า เท่ากับ3แอมแปร์นะครับก็คือพูดง่ายๆว่า IT เท่ากับ3แอมแปร์นะครับเพราะฉะนั้นกระแสที่ไหลผ่าน R ตัวที่1แล้วก็มาผ่าน R ตัวที่2ผ่าน R3 ผ่าน R4 ถ้าเกิดเราดูเนี่ยตรงนี้เขาเขียนว่า I2 หรือ I4 ก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ก็คือผ่านตัวที่1เท่ากับผ่านตัวที่2เท่ากับผ่านตัวที่3เท่ากับผ่านตัวที่4ก็เท่ากับ3แอมป์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นสรุปกระแสวิ่งผ่านโหลดแต่ละตัวเท่ากับ3แอมป์ โอเคไหมครับ ทีนี้โจทย์เราบอกว่าจงหาแรงดันตกคร่อมเพราะนั้นแรงดันตกคร่อมโหลดแต่ละตัวนะฮะ พอพูดถึงแรงดันตกคร่อมโหลดแต่ละตัวเพราะนั้นเราก็มองเฉพาะชุดนี้ชุดเดียวนะฮะเฉพาะชุดนี้ชุดเดียว เฉพาะชุดนี้ชุดเดียวผมขยายมาตรงนี้ ตรงนี้ก็คือตัวต้านทาน R1 มีค่าเท่าไหร่ครับ25โอห์ม มีกระแสที่ไหลผ่านตรงนี้เท่าไหร่ครับกระแสตรงนี้นะครับที่ไหลผ่านก็คือ3แอมแปร์ก็คือเท่ากับ IT เพราะฉะนั้นโจทย์ เขาบอกว่า V1 ก็คือเป็นแรงดันตกคร่อมเฉพาะตัวนี้ เท่ากับเท่าไหร่ วิธีแก้ปัญหาก็คือเราใช้กฎของโอห์มกฎของโอห์มว่ายังไงครับ นะจำได้ไหม ที่แบ่งออกเป็น3ส่วนจำได้ไหมครับข้างบนคือแรงดันแรงดันจากรูปนะจากรูปตรงนี้ก็คือ V1 นะครับกระแสที่ไหลผ่านตรงนี้นะครับก็คือ I นะครับแล้วก็ R เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเขียนเนี่ย ตัวเนี้ย จะเขียนออกมาว่าได้อย่างไรครับ V1 เท่ากับอะไรครับ I คูณกับ R ทีนี้ I คือ I อะไรครับก็คือ I ตัวนี้นะครับเราจะพูดว่า IT ก็ได้หรือ I1 ก็ได้นะครับตามตรงนี้เห็นไหมครับตามสมการด้านล่างนี้นะครับเพราะกระแสมันเป็นยังไงมันเท่ากันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเขียนเป็น IT ก็ได้นะคูณด้วย R นะครับ R ตัวที่1ก็คือ R เพราะนั้นเราได้สมการแล้วนะครับเพราะนั้นเราก็มาแทนค่าได้เลย V1 เท่ากับอะไรครับ3แอมป์คูณกับ R1 ก็คือเท่าไหร่ครับ25โอห์ม เพราะนั้นเราก็คูณกันหน่วยก็ออกมาเป็นอะไรครับเป็นแรงดันเป็นโวลต์เราก็ได้คำตอบ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็ทำทีละส่วน นี่คือทำส่วนที่1เสร็จก็มาทำส่วนที่2นะครับแล้วก็มาทำส่วนที่3เห็นไหมครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมาทำส่วนที่4ด้วยเพราะโหลดของเรามีทั้งหมดกี่ตัวครับมีทั้งหมด4ตัวเพราะนั้นก็ทำเลียนแบบอย่างนี้นะครับเราก็จะได้เป็น V2 V3 แล้วก็ V4 ขึ้นมา ว่าแต่ละตัวนี้ได้กี่โวลต์กี่โวลต์ นะครับทีนี้ในข้อนี้เขาบอกว่า ใช้กฎของโอห์ม ไม่ขอไปครับใช้กฎของเคอร์ชอฟมาพิสูจน์ เพราะนั้น เราพิสูจน์อะไรล่ะ พิสูจน์หาค่าแหล่งจ่าย ว่ามันมีค่าเท่าใดนะครับพอจำได้ไหมครับกฎของเคอร์ชอฟพูดได้ว่าอะไรครับ แรงดันที่แหล่งจ่ายจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ E เท่ากับ V1 บวก V2 บวก V3 แล้วก็บวก V4 ก็คือจากรูปด้านบนนะครับ คือชอบบอกว่าเอาแรงดันที่โหลดแต่ละตัวมารวมกันจะมีค่าเท่ากับแรงจ่าย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอนักเรียนหาตรงนี้ได้เนี่ยคุณก็เอา V1 มาแทนค่าลงไปเอา V2 มาแทนค่าลงไป V3 มาแทนค่าลงไป V4 มาแทนค่าลงไป คุณก็จะได้คำตอบแล้วว่ามีค่าเท่ากับกี่โวลต์นะครับ E โอเคไหมครับอันนี้ก็คือวิธีการนะครับหาแรงดันข้อนี้คือข้ออะไรข้อขอไข่นะครับขอไข่นะจากเป็นข้อ2ใหญ่ พอจะเข้าใจนะครับเพราะนั้นให้นักเรียนไปคิดต่อไปคิดเพิ่มเติมเอาเองนะครับ นะ เพราะนั้นเดี๋ยวครูจะข้ามไปข้อต่อไปแล้วนะเพราะนั้นข้อนี้ ข้ามไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เอาละต่อไปก็คือข้อนี้ครับเดี๋ยวครูจะยก มา นะครับเอาข้อนี้มา ขยายหน่อยขยายหน่อย มองเห็นไหมเอ่ย น่าจะมองเห็นนะครับ บางคนมองในโทรศัพท์อาจจะจอเล็กนิดนึง นะครับครูขยายให้เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นโจทย์ข้อที่เท่าไหร่ครับ ข้ออะไรครับ ข้อ3นะครับอาจจะเปลี่ยนสีหน่อยเดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะครับข้อ3ข้อ3ก็บอกว่าข้อกอไก่ หาอะไรครับกระแสไฟฟ้าจากแหล่งจ่าย ก็คือพูดง่ายๆว่าให้หาค่า IT นะครับก็ขอไข่หาอะไรครับแรงดันไฟฟ้า V2 V1 V2 และ V3 V1 V2 และ V3 นะครับ แล้วก็พิสูจน์ว่าเป็นไปตามกฎไฟแรงดันไฟฟ้าของเคอร์ชอฟหรือไม่ ก็คือพูดง่ายๆว่าให้เราพิสูจน์ว่า E นะครับเท่ากับ V1 บวก V2 บวก V3 หรือไม่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราดูจากข้อแรกก่อน นะครับดูจากข้อแรก ดูจากข้อแรกนะครับ หากระแสไฟฟ้า เพราะฉะนั้น เราจะหากระแสไฟฟ้าได้อย่างไรเพราะนั้นกระแสไฟฟ้ามันจะไหลจากนี่นะครับ ไหลออกจากแหล่งจ่าย20ผ่าน R1 ผ่าน R2 ผ่าน R3 ตรงนี้ก็คือกระแสไฟฟ้ารวมในวงจรหรือเรียกว่า IT เพราะฉะนั้นจากกฎของโอห์มเอาไปที่กฎของโอห์มเหมือนเดิมครับ ที่มันแบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนแรกคืออะไรครับคือ E ตอนนี้เราหาค่า E E ก็คือแหล่งจ่ายตัวใหญ่นะครับก็คือเป็นแรงดัน ที่จ่ายให้กับวงจรทั้งหมด ส่วนตรงนี้ก็คือค่าอะไรครับ I แล้วก็ตรงนี้ก็คือค่า R ทีนี้เราจะหาค่า I ในที่นี้ก็คือกระแสที่ไหลในวงจรทั้งหมดซึ่งเรียกว่า IT เพราะนั้นเราจะหาค่าตัวนี้นะครับ จากกฎของโอห์มเพราะนั้นเราเขียนสมการก่อน IT เท่ากับเท่าไหร่ครับ E อยู่ด้านบน R อยู่ด้านล่าง E ส่วนด้วย R ทีนี้ R ในที่นี้นะครับหมายถึงว่ากระแสเนี่ยมันวิ่งผ่านตัวต้านทานทั้งหมดเพราะนั้นเราก็ต้องเอาตัวต้านทานทั้งหมดมารวมกันก่อนก็คือ RT นะครับเราได้สมการแล้วเราเขียนทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราต้องมาใช้สูตรนี้แน่นอน นะครับ เพราะนั้นแล้วเราดูจากรูปสมการที่ครูให้ไปตรงนี้นะครับเราจะแทนค่าเลยได้ไหม E เรารู้แล้วครับ20ตรงนี้นะครับเท่ากับ20แต่ RT คุณยังไม่ทราบใช่ไหมฮะเพราะนั้นเราต้องหาอะไรก่อน หา อะไรครับหาค่า RT RT เท่ากับเท่าไหร่ นะครับเพราะนั้นวงจรนี้มันเป็นวงจรอนุกรมก็ง่ายๆครับ RT การหาค่าความต้านทานรวมในวงจรอนุกรมคุณก็เอา R ตัวที่1บวก R 2บวก R 3ใช่ไหมครับ คุณก็แทนค่าไปเท่าไหร่5บวกด้วย1โอห์มเห็นไหม R 2 1แล้วก็บวกด้วย R 3 2เท่ากับเท่าไหร่ หน่วยเป็นโอห์มนะครับ พอคุณได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บคุณเอาไปไหนครับ ก็เอาค่า RT เนี่ยย้อนกลับมาใส่ในสมการตัวนี้ นะครับย้อนกลับมาใส่ในสมการตัวนี้ เพราะนั้นแล้วมันก็จะได้คำตอบ ได้คำตอบยังไงก็ IT เท่ากับเท่าไหร่ครับแทนค่าลงไปเราไปดูรูปนิดนึงนะครับดูรูป E เท่ากับเท่าไหร่ครับนี่ไง E อยู่ด้านบนก็คือ20นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็แทนค่าเลย20โวลต์ส่วนด้วย RT กี่โอห์มมาเนี่ย5 6 7 8เนี่ยบอกให้เลยก็ได้8โอห์มใช่ไหมครับคุณก็คิดออกมาว่าตรงนี้ได้กี่แอมป์นี่คือคำตอบ ข้อที่1นะครับเห็นไหมข้อกอไก่นะครับกอไก่บอกว่า หาค่า IT นะครับ เสร็จสับเรียบร้อยข้อกอไก่ ทีนี้พอขอไข่ นะครับข้อขอไข่ ผมขอใช้กระดานตรงนี้เลยแล้วกันขอไข่นะครับหาค่า V1 V2 V3 ก็ใช้กฎของโอห์มเหมือนเดิมครับ ง่ายๆใช้กฎของโอห์มกฎของโอห์มว่ายังไงนะแต่ตอนนี้เราจะคิดแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งก็คือส่วนนี้เท่านั้นนะครับเห็นไหมอันนี้คือ V1 V1 จะอยู่ตรงนี้นะครับส่วน V2 ก็จะอยู่แค่ตรงนี้ นี่ V3 ก็จะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นกฎของโอห์มเราเอานำมาประยุกต์นะครับกฎของโอห์มว่ายังไงนะด้านบนเป็น V 1 5นะครับ <coughs> ขอไปครับ ส่วนตรงนี้คือ I ที่ไหลผ่านในส่วนตรงนี้คือ I อะไรตรงนี้คือ I นะครับก็คือ I ที่ผ่าน R1 หรือก็คือสรุปได้ว่าเป็น IT เพราะตรงนี้มันเป็นวงจรอนุกรมนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็น IT ค่าความต้านทานคืออะไรครับก็คือ R1 เพราะนั้นเราจะหาอะไรตอนนี้หา V1 นะครับเพราะฉะนั้นเราเขียนสมการว่า V1 เท่ากับเท่าไหร่ครับ IT คูณด้วย R1 คุณก็แทนค่าสิครับ IT คุณก็รู้แล้วโจทย์ให้มาเนี่ย ก็ไม่ได้โจทย์ให้มาคุณหามาแล้วคำตอบเนี่ยในตรงนี้นะครับ คุณก็เอาค่าตรงเนี้ย นะค่าตรงเนี้ยไปแทนลงไปนะเอากระโดดไปใส่ตรงนี้นะครับไปใส่ตรงเนี้ย คูณกับ R1 R1 กี่โอห์มครับ5โอห์ม เดี๋ยวคุณก็ได้คำตอบตรงนี้ออกมาว่าเป็นกี่โวลต์นะครับนี่คือคำตอบ V1 โอเคไหมครับนักเรียนนะครับแล้วพอคุณจะหา V2 ทำยังไง V2 ก็ใช้สูตรเดิมครับแต่เรามาใช้สี่เหลี่ยมนี้นะครับเรามาประยุกต์ครับจากตรงนี้เป็น V1 ก็กลายเป็น V2 กระแสที่ไหลผ่านคืออะไรครับคือตัวเดิมครับกระแส IT ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรครับเปลี่ยนเป็น R ตัวที่2เพราะนั้นเขียนสมการ V2 เท่ากับอะไรครับ IT คูณกับ R2 คุณก็แทนค่าครับ IT คุณเอามาจากไหนก็นี่ไงจากตรงนี้นะครับกี่แอมป์เนี่ยคุณก็เอามาใส่เข้าไปตรงนี้นะครับกี่แอมแปร์ว่าไปคูณกับ R2 R2 จากโจทย์เท่าไหร่ครับ1โอห์ม คุณก็จะได้คำตอบออกมาว่าตรงนี้กี่โวลต์ โอเคไหมครับ จบไป ทีนี้ต่อไป V3 V3 ก็เช่นเดียวนะครับเหมือนกัน นะครับ V3 ขยับขึ้นนิดนึงเราก็ไปดูรูปจากส่วนที่3ก็คือตรงนี้นะครับเห็นไหมส่วนที่ R3 นะครับเพราะฉะนั้นเรามาเขียนสมการเลย V3 เท่ากับเท่าไหร่ครับกระแสที่ไหลผ่านก็คือ IT คูณด้วย R3 ก็ได้คำตอบครับ อันนี้คูณด้วยอะไร2โอห์ม ตรงนี้ IT คุณก็มาใส่นะครับคำตอบได้เท่าไหร่ก็ได้คำตอบออกมาว่ากี่โวลต์ จบ นะครับ นี่คือการหาค่า แรงดันในแต่ละส่วนนะครับก็คือข้อขอไข่ V1 V2 V3 แล้วเขาบอกว่าข้อนี้ให้จงพิสูจน์ว่า E เท่ากับ V1 บวก V2 บวก V3 หรือไม่ นะครับเพราะนั้นเราก็ทำยังไงครับ คุณก็เอาตรงนี้นะครับไปแทนค่าลงไป ในสมการด้านบนนะครับจากสมการของเคอร์ชอฟตรงนี้นะฮะจากสมการของเคอร์ชอฟตรงนี้ นะครับ เราก็มาแทนค่าเลย E เท่ากับเท่าไหร่ครับ20โวลต์เท่ากับ V1 V1 เอามาจากไหน นี่ไง V1 คุณก็เอา V1 ไปใส่เข้าไป V1 V2 ก็ V2 บวกเข้าไปบวกเข้าไป เห็นไหมครับแล้วก็เอาค่า V3 ตรงนี้ V3 คุณลองบวก3ตัวนี้ดูนะครับ ว่าเท่ากับ20หรือไม่ นะครับ ถ้าเราคิดอะไรไม่ผิดพลาดนะครับตรงเนี้ยจะได้เท่ากับ20โวลต์นะครับหรือใกล้เคียง20โวลต์ โอเคไหมครับอันนี้คือข้อที่3นะครับ ข้อที่3เราลองดูนะครับข้อที่3ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ต่อไปข้อที่4นะครับข้อที่4รูปเป็นอย่างไรเอ่ย ข้อที่4เดี๋ยวผมไปเอารูปมานิดนึง ข้อที่4น่าจะเป็นรูปนี้นะฮะ รูปนี้นะครับ ขึ้นไปเอาขึ้นไปข้อที่4เอามาวางไว้ตรงนี้ นะครับ ขึ้นไปนิดนึง มาแล้ว ขยายหน่อย มองเห็นไหมเอ่ย เอาละโอเคนะครับไว้ประมาณนี้แล้วกัน ได้นะ ข้อที่4เขาให้หาอะไรเอ่ย จงอธิบาย การใช้กฎกระแสไฟฟ้าของเคอร์ชอฟ มาพอเข้าใจเอ๊ะไม่ใช่แล้วเนี่ย อ๋อข้อที่4มันเป็นการเขียนบรรยายนะครับคุณไปเขียนบรรยายเอามานะฮะว่ากฎของเคอร์ชอฟที่กล่าวถึงเรื่องของกระแสไฟฟ้านะครับที่ผมเคยพูดไปว่าณจุดใดๆตรงนี้นะครับณจุดใดๆกระแสไหลเข้ากระแสไหลเข้ากระแสไหลออกกระแสไหลออกคืออะไรครับซิกมา ก็คือผลรวมของกระแสไหลเข้า นะครับเท่ากับซิกมาของผลรวมของกระแส ไหลออกอย่างนี้นะครับคุณไปเขียนบรรยายมานะครับเขียนบรรยายมาตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ผม ข้ามนะครับเพราะฉะนั้นเรากลับไปดูข้อต่อไปนะครับข้อที่5ข้อที่5ก็คือรูปก็คือรูปนี้นะครับ ข้อที่5ก็คือรูปนี้ ข้อที่5เขาให้เราทำอะไรเอ่ยครับ ดูนะครับข้อกอไก่ เขียนสมการกระแสไฟฟ้าณจุด A ณจุด A ก็คือจุดนี้นะครับณจุด A ณจุด A ก็คือจุดนี้ นะครับณจุด A ก็คือจุดนี้ ครับผมขอ จัดระเบียบนิดนึงเพราะว่าดูแล้วมันยังไงเนี่ย มันใหญ่ไป จะลดยังไงเนี่ย ใช้เวลานิดนึงนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยว ผมทำให้เส้นดินสอมันใหญ่ขึ้นแล้วกันทั้งนั้น เอาละโอเค พอไหม โอ้ยเวลาเขียนมันจะมองเห็นไหมเนี่ย ใหญ่สุด ไม่เป็นไรเดี๋ยวขยายนิดนึงนะครับ เอาละโอเคน่าจะพอมอง อ่ะโอเคนะครับ ลบทิ้ง อ้าวนะครับสมการไฟฟ้าณจุด A จุด A ก็ง่ายๆนะครับตามกฎของเคอร์ชอฟว่ายังไงนะ ผลรวมของกระแสไหลเข้าเท่ากับผลรวมของกระแสไหลออกเพราะนั้นจุด A เรามาดูไหลเข้าคืออะไร ไหลเข้าในที่นี้ก็คือ I IT ใช่ไหมครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ไหลออกก็คือ I1 ไหลออกคือ I2 เพราะนั้นผลรวมก็คือบวกกัน นะครับ ง่ายๆเพราะนั้นเราลองแทนค่าเลยครับ กระแสไหลเข้า2แอมป์ เท่ากับ I1 คือ 0.35 0.35 แอมป์ส่วน I2 เขาไม่บอก เพราะนั้นคุณจะหาค่า I2 ได้ไหมครับ หาค่า I2 ก็ใช้ความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ นะครับทำยังไงก็ย้ายข้าง 0.35 เนี่ย มาฝั่งนี้ซะ ก็จะกลายเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับ2แอมป์ลบด้วย 0.35 แอมแปร์เครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงนี้นะครับเท่ากับอะไร I2 เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะเขียนนะครับคุณก็เขียนว่า I2 เท่ากับคุณก็เอาผลลบตรงนี้นะครับ มาเขียนลงไปตรงนี้คุณก็จะได้คำตอบแล้วว่าตรงนี้เท่ากับกี่แอมป์ นะครับ ก็โอเคตรงนี้ข้อกอไก่ กับขอไข่นี่คือข้อขอไข่ ข้อกอไก่คือตรงนี้นะนี่คือข้อกอไก่เขาบอกให้เขียนสมการก็ตอบแค่นี้ นะครับจบข้อนี้นะครับส่วนข้อ6ทีนี้ข้อ6นะครับ ข้อ6นะครับข้อ6สักครู่นะฮะผมมีรูปอยู่ด้านบนนะครับ คอมเริ่มมีปัญหานิดหน่อย นะครับข้อ6เอารูปไปไหนแล้วเนี่ย ข้อ6รูปน่าจะอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต จะเสียเวลาเนี่ย ขยายขึ้น พอมองเห็นไหมครับข้อ6เดี๋ยวผมขอทดสอบปากกาหน่อยนะครับ โอเค นะครับพอได้อยู่ อ้าวข้อ 6 เราดูนะครับ ข้อ 6 ก็บอกว่าจงหาค่า ix และ i 3 ค่า ix และ i 3 ix อยู่ไหนเอ่ย ix อยู่นี่ นะครับ ix อยู่ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ i 3อยู่ตรงนี้ นะครับเอาเรามาดูทิศทางการไหลของกระแสก่อนประการแรก เอาละกระแสออกจากนี่นะครับไหลจากนี่มาเปิ๊บมาตรงนี้ นี่คือเข้าจุดนี้เพราะฉะนั้นกระแสตัวนี้ก็คือกระแส IT นะครับมีค่าเท่ากับ 3.5 แอมป์ พอมาถึงจุดนี้เสร็จปุ๊บจะแยกออกเป็น2ทาง ก็คือแยกออกมาเป็น IX นะครับก็คือตรงนี้แล้วก็แยกออกมาเป็น I ที่ไหลลงผ่าน R1 ตัวนี้นะครับชื่อว่า I1 เพราะฉะนั้นสมการ ที่จุดนี้นะครับที่จุดนี้นะ จะเขียนได้ว่าอะไรครับ IT เท่ากับ I1 บวก I3 นะครับ IT เท่ากับ I1 บวก I3 เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะสามารถหาค่า I3 เอ้ยโทษทีครับไม่ใช่ I3 เป็น I อะไรเอ่ย IX นะครับ IX ก็คือตัวนี้ ขออภัยอย่างยิ่งครับเท่ากับ IX ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะหา ค่า ix จากสมการตรงนี้ก็หาได้ไม่ยากนะครับ ix เท่ากับเท่าไหร่ครับคุณก็ย้ายข้างเลย ix เท่ากับเท่าไหร่ครับ it ลบด้วย i 1แค่นั้นเองคุณก็แทนค่า it เท่ากับเท่าไหร่ 3.5 แอมป์ลบด้วย 1.2 แอมป์เพราะนั้นคุณก็ได้คำตอบแล้วว่าได้กี่แอมป์ครับตรงนี้ นี่คือตอบแล้วนะครับค่า ix ทีนี้พอเราจะหาค่า i 3 i 3นะครับคุณต้องมาพิจารณาจากจุดจุดนี้นะครับจากจุดจุดนี้ จากจุดจุดนี้เพราะนั้นเราก็จะมามองแค่จุดนี้เท่านั้น ทีนี้จุดนี้เนี่ยนะครับกระแสที่ไหลเข้าคืออะไรก็คือเส้นนี้นะครับเส้นนี้ ก็คือ ix นั่นเองนะครับเพราะนั้นเขียนสมการก็คือ ix เท่ากับ พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยกระแสมันจะไหลออกเป็น2ทางครับไหลออกมาเป็นเส้นนี้เส้นนี้ชื่อว่าอะไรครับ i 2 i 2แล้วก็จะแยกออกมาทางนี้นะครับ1เส้นแล้วก็มาผ่านตรงนี้ก็คือ i 3เพราะนั้นตรงนี้เป็นบวกด้วย i 3เพราะว่ากระแสไหลเข้ามีเส้นเดียวคือ ix แต่ออกมี2อันก็คือ i 2กับ i 3เพราะนั้นคุณก็ได้สมการแล้วนะครับ ได้สมการตรงนี้ออกมา เขาบอกว่าไอหาค่า i 3เพราะนั้นคุณเขียนสมการใหม่ได้ไหมเพื่อหาค่า i 3เพราะนั้น i 3เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ ix ลบด้วย I 2นะครับ ix ลบด้วย i 2นะครับก็คือย้ายตัวนี้มาไว้ฝั่งนี้ก็กลายเป็นลบนะครับเพราะนั้นคุณจะได้คำตอบแล้ว ix เอามาจากไหน ix ก็เอามาจากตรงนี้ไงครับเนี่ยตรงนี้คุณก็เอาไปใส่เข้าไปแล้วก็ลบด้วย i 2 i 2เท่าไหร่ครับ 0.7 แอมป์นะครับตรงนี้คือ ix เพราะนั้นคุณจะได้คำตอบแล้วว่า i 3เนี่ยมีค่าเท่ากับกี่แอมป์ ก็ไม่ยากนะครับ โอเคไหมครับนักเรียน นะครับเพราะนั้นครูแนะนำแค่นี้นะส่วนข้อ7กับข้อ8เนี่ย ยังไม่ได้สอนนะครับเอาไว้ก่อนให้นักเรียนทำแค่นี้ก่อน นะครับ เอาละ พอจะเข้าใจนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็ขอให้สอบถามกันเข้ามาได้นะครับถ่ายรูปจากสมุดแล้วก็ส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวครูจะอ่านแล้วครูก็จะตอบให้พวกเรานะครับ ขอให้พวกเราอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะครับดูตัวอย่างประกอบ ครูคิดว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะครับขอให้พวกเราได้ทำงานส่งครูด้วยนะครับรับผิดชอบนะส่งช้าส่งเร็วก็ขอให้ส่งนะครับครูคอยอยู่ก็วันนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ